สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องมาแกะกล่องนำกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้พี่เกเราส่ง ของมาให้อีกและจ้า อันต้นดอกไม้กับฮกฮกค่ะพี่น้องเย้า ขนต้นดอกไม้มาไว้ทั้งโต๊ะกับเขาเบิดเลย <laughs> ค่ะพี่น้องอันเย้ากะ ได้กล่องของฝากมาจากพี่เก๋อีกแล้วค่ะพี่น้องสองกล่องค่ะพี่น้อง สองกล่องค่ะเย้าก็เลยอัน สิมาแกะสู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะว่ามีอีหยังแหน่ในกล่องเนาะค่ะเนาะ ก็มีตั้งแต่พี่เก๋ล่ะค่ะส่งนั่นส่งนี่มาให้เนาะค่ะ ก็ย่านน้องบ่ได้กินผักกินหญ้าเนาะ <laughs> เพราะว่าทางเหย้า ปีที่แล้วเขาเจ้าใส่รถเกตนะค่ะพี่น้องมันก็เลยบ่มีผักกินนะ แต่ว่าผักกระเทียมปลาหันบ่มีค่ะบ่มีอยู่แล้วเนาะผักกระเทียมปลาทางเหย้าเนาะ มีดบ่คมค่ะ ตรงปลายมันบ่คมค่ะพี่น้อง ได้ผักไปเก็บผักอยู่เบิดมือค่ะพี่น้องเพิ่นว่างงานเพิ่นก็ไป เก็บมาแจกพี่แจกน้องแจกหมู่แจกพวกเรา เก็บแล้วเราก็ส่งมาให้ค่ะพี่น้อง กล่องนี้เป็นกล่องเสื้อกันหนาวค่ะพี่น้อง กล่องนี้เป็นกล่องเสื้อกันหนาว ค่ะ เสื้อ เพิ่นซื้อมาฝากหอมหอมเสื้อเพิ่นซื้อมาฝากแม่ย่านะคะบัดที่นี่อัน เพิ่นละบ่ได้ใส่เนาะค่ะมันก็เต็มตู้เพิ่นเพิ่นก็ส่งมาให้ค่ะพี่น้องยังใหม่ๆอยู่เลยได้ถาดจ้ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นส่งถาดอลูมิเนียมมาให้ค่ะ ส่งถาดอลูมิเนียมมาให้เป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่9เนาะค่ะเนาะเป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวเฮาเนาะค่ะเนาะอุ้ยงามค่ะเป็นถาดงามมากค่ะถาด เนี่ยค่ะ ถาดงาม ได้แล้วค่ะพี่น้องถาดกินโซ่ค่ะพี่น้อง <laughs> ได้ถาดมากินโซ่ค่ะพี่น้อง <laughs> Nongyao Eating Show มีถาดกินโชว์แล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อหาซื้อถาดบ่ได้ค่ะเย้ากระได อุ้ยเสื้อผ้าหลายงามค่ะค่ะมักเสื้อตัวนี้มักลายมัน <laughs> มักลายอันจังเสีย อุ้ยคิดฮอดยายเฒ่าได้เนาะ คิดฮอดยายเฒ่าอยู่บ้านเด้เนี่ย อันนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้า เสื้อกันหนาวอีกคือเก่าอะค่ะโอ้ยสีแดงมักเลยแต่ว่าใส่เข้าป่าบ่ได้ค่ะอันนี้ อันคันใส่เข้าป่านี่อันถือ งาสนขูดบาทเดียวเสียเบิดส่งเลยค่ะเบิดส่งงามเลยอุ้ยหลายโตเลยค่ะพี่น้องหลายโตหลายโตเลย เสื้อแขนสั้น นี่เสื้อตัวนี้โอ้ยงาม เนี่ย คิดถึงยายเลยเสื้อตัวเนี้ย ใส่เย็นสบาย เนี่ย ใส่หน้าฮ้อนเย็นสบายได้เสื้อหลายโตค่ะพี่น้องเสื้อตัวนี้มักคักมักไล่ <laughs> มักไล่มัน <laughs> เสื้อแต่งามๆอันนี้เป็นชุดนอนชุดนอนได้ไหนเนาะอ๋อบ่แม่นชุดนอน เสื้อใส่ยามฮ้อนค่ะยามฮ้อนเขาก็ใส่ นี่ค่ะ เสื้อใส่ยามฮ้อน มีเสื้อแขนสั้นใส่แล้วจ้ะพี่น้อง ยาวก็ได้ โอ้ยเสื้อแขนยาวค่ะพี่น้องอันนี้ ใส่หนาวก็ได้ฮ้อนก็ได้ค่ะพี่น้องอู้แต่ว่าเสื้อเย็นเบิดเลยค่ะพี่น้อง กางเกงซับงามๆเพิ่นซื้อมาเป็นโหลล่ะเพิ่นอันนี้ เพิ่นยังบ่ทันได้ใส่เพิ่นยังบ่ทันได้ใส่เพิ่นก็ ขนมาให้เพิ่นซื้อหลายอะนะคะช่วงลดราคาเพิ่นก็ซื้อ เดี๋ยวย่าเอาว่างก่อนเนาะค่ะเนาะเอาว่างข้างใต้ค่ะ นี่ถาดงามค่ะพี่น้องมักคัก <laughs> ถาดงามคักค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัว อันรัชกาลที่9เฮาเนาะค่ะเนาะ ได้การเลยค่ะมีถาดกินโชว์จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งกล่องนี้กันเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกล่องนี้กัน อันปลายมีดมันบ่คมค่ะพี่น้อง ปลายมีดมันบ่คม กำลังว่าสิพาลูกออกไปย่างได้เลยค่ะพี่น้อง อัน แฟนเย้าก็เลยบอกว่านั่นเห็นรถไปรษณีย์มาแล้วนั่นถ้าเบิ่งรถไปรษณีย์ซะก่อนเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยได้ท่าเบิ่งรถไปรษณีย์นะคะพี่น้อง โอ้อันนี้เป็นถุงผักค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นถุงผัก ถุงผักป้าดนี่แต่ผักอ้อยต้อยตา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 ย ตาย <laughs> เพราะว่าพื้นที่มันแคบค่ะ กล่องมันใหญ่ สองกล่องใหญ่เนาะ ถุงกระดาษดีๆอยู่เลย ถุงกระดาษดีดี เมื่อวานนี้กะ เย้ากะ เข้าสวนมัดมือ เลี้ยนแล้วแล้วกะเฝ้าเลี้ยนเฝ้าไปเข้าสวนค่ะพี่น้องเมื่อวานนี้ ปลูกไปล่องหมักแตงใส่บ้านแก้วไว้อู้ยพี่น้อง กระเทียมปลา กระเทียมปลางามงามอยู่ล่ะ ปลาต้นสมาต้นสูงต้นใหญ่ กระเทียมปลาอู้ยพุดาค่ะพี่น้อง งามคัก ยังมีอีกค่ะ อันนี้เพิ่นหามาไว้ เพิ่นหาเก็บเล็กผสมหน่อยมองใดแน่แล้วก็ไป พุ่นนะคะพี่น้อง กระเทียมปลา นี่ นี่ค่ะ งามงาม อุ้ยพวมเป็นดอกเลย กระเทียมป่า มีอีหยังน้อนี่ อันนี้ก็คือผักเสี้ยนป๊าดผักเสี้ยนพี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะ ผักเสี้ยน ป๊าด เพิ่นถ่ายรูปมาให้เบิ่งแล้วเป็นพืชเป็นพืชอยู่พี่น้องเบิ่งแน่ล่ะ แต่ละต้นป๊าดแต่มาคักมาแหน่แต่หันนี่พูดอะ ป๊าดเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ล่ะ กิ่งปานนิ้วก้อยเอาโลดป๊าดแต่มันงามคักงามแหน่แท้ พวกเป็นดอกก็มีค่ะพี่น้อง เป็นดอกแล้ว ป๊าดมื้อนี้ล่ะสิดองกระเทียมปลา สิดองกระเทียมปลาอีกกันค่ะพี่น้อง แช่น้ำก่อนแช่น้ำเกลือล้างแช่น้ำเกลือ ไว้ก่อน นี่อีหยังน้อนี่ ผักอีหยังแน่ โอ้ย คือจังไม่ได้หลายคักแต่พี่เก๋ ป๊าด <laughs> เอาต้นสตรอเบอรี่มาให้นำ <laughs> สตรอเบอรี่ป่า พุ่นน่ะ ป๊าดทางพี่เกมก็หลายโพดหลายแน่เด้อมึงเนี่ย นี่ก็ผักเสียน ฝรั่งค่ะพี่น้อง ทางพี่เอ้ยบ่แม่นเด้นี่ ผักอีหยังนี่ พี่เก๋เราเก็บผักอีหยังมาให้แน่ป๊าด มีแต่อันเดียว ป๊าดบ่ได้คักได้แน่กระดอกกระเดียนะพูดอะ ยัดมาป๊าดแต่ยาเสียเอาใส่ละใส่ คันสม พี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะค่ะพี่เก๋เราส่งมาให้ค่ะพี่น้องจักเสื้อกันหนอกกันหนาวจัก ส่งเสื้อผ้า จักผักจักหญ้า ส่งมาให้เลี้ยงมาอย่างดีเวลาว่างของเรามันมีบ่หลายมื้อเด้ค่ะพี่น้อง เราก็ดูไปดูไปเด้ไป บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนวันหยุดเราก็บ่อยู่ซื่อๆค่ะพี่น้องเราก็ไปอยู่จั่งซี้ล่ะไปหาเก็บผักหาเก็บหยังเยาสิลวกเอาไว้เด้อค่ะพี่น้องนี่ เจ้าสิบ่คั้นส้มเบิดเจ้าสิลวกไว้ถ้ากิน ยาม มันเบิดเนาะยามมันเบิดมันบ่มี โดนเด้อค่ะมันมีเดี๋ยวช่วงมันเป็นดอกเป็นหมากนี่ก็คือเบิดกินแล้วเนาะค่ะคันได้กินก็กินแต่ใบมันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าใบก็สิย่างหน่อยค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นดอกเนาะคันเฮาบ่เด็ดซะเลยเพิ่นก็บ่โปงยอดเด้อค่ะอันนี้ก็ได้ ก็สิเป็นต้นเหี่ยวขึ้นเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะค่ะพี่น้องผักมีแต่งามๆผักอันนี้ก็กินได้ เนี่ยเราตัดมาให้เนี่ย ผักอีหยังบุเขาเจ้าเอิ้นเนี่ย นี่ คือจังต้นหมอกสตรอเบอรี่ป่านี่ ผักอีหยัง หอมหอมได้ล่ะหอมหอมผักอีหยังเนาะนี่พี่เก นี่เขาเอิ้นผักหยัง กินได้ได้เพิ่นส่งมานี่ อู้แต่มันหลายคักหลายแน่เนาะอ่อนซ่อนเนาะป๊าด โอ้โอ้โอ้โพดโพด เราถ่ายรูปมาให้เบิ่งยังกับเป็นพืชเป็นแพร่ <laughs> เอาฮอดผักชีล้อมมาให้น้องผักชีล้อมก็เก็บมาให้น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะพี่เก๋ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเก็บผักมาให้น้องหลายอย่าง นี่แต่ผักอ่อยต้อยค่ะพี่น้อง ถุงหนึ่งถุงหนึ่งได้3ถุงเหรอลูก กระเทียมปลาค่ะพี่น้องเนาะทางเย้ากับบ่ค่อยมีกระเทียมปลาเนาะค่ะเย้ากะได้พันธุ์มาจากบ้านพี่เก๋นี่แหละค่ะแล้วก็ส่งกระเทียมปลามาให้เย้าปลูกเนาะเดี๋ยวมันมีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว เย้าว่าเย้าสิเอาปุ๋ยไปห้อยเนาะเอาปุ๋ยไปห้อยให้เพิ่นนั่นมื้อนี้ว่าสิเอาขันไปนำค่ะพี่น้องไปตักน้ำมัน หดเนาะค่ะเย้าไปตักอู้บ่เอาขันดอกสิเอาถุงไปเนาะค่ะสิไปตักน้ำหด ต้นกระเทียมปลาเนาะเพราะว่าฝนตกใส่อยู่ค่ะพี่น้องแต่มันหังอยู่ในห่มไม้เนาะฝนตกมันก็บ่เปียกไปถึงดินนะคะพี่น้องมันก็บ่ไปเปียกไปถึงใต้ห่มไม้นะคะพี่น้องเย้าก็เลยว่าสิเอาถุงไปใส่น้ำไปหดเนาะที่แรกเย้าว่าสิเอาขวดน้ำไปหั่นล่ะจ้ะเพราะว่าคันขวดน้ำก็ใส่กระตาหน่อยก็เต็มซะหั่นนะค่ะพี่น้องกระเทิงแนวอันจูงหมาเนาะ ก็สิใส่ไปน้ำเนาะมาที่นี่มันก็เลยสิเอาถุงไปดีกว่าพี่น้องบ่แม่นเย้าว่าเอาได้ค่ะพี่น้องมันงามอีหลีได้ค่ะ เบิ่งแหน่เดี๋ยวเสียมาให้เบิ่งเด้อนี่คือเราไปเก็บมาเมื่อวานนี่ได้ค่ะเนี่ย นี่เราไปเก็บมาเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องเบิ่งใบเนี่ยค่ะพี่น้องแต่มันงามโพดงามเหลืองามคักงามแน่ อุ้ยอ่อนซ่อนเนาะอ่อนซ่อนผู้เพิ่นมีเห็นไหมค่ะพี่น้องอ่อนซ่อนผู้เพิ่นมีหม่องเก็บหม่องหาอยู่หากินนะคะพี่น้องทางเย้ากะ อันขั้นว่ามันมีเห็ดกับมีอยู่ค่ะเห็ดแต่เป็นเห็ดพวกเพิงหวานพวกอันนี้ก็มีอยู่ค่ะแต่หันจะเป็นเห็ดนางรมก็บ่มีเนาะค่ะเพราะว่าต้นไม้ต้นไรเขาเจ้าก็ตัดมากองไว้เบิดเนาะค่ะพอถึงข้าวเห็ดสิออกเขาเจ้าก็เก็บไปตัดไปบดไปบดเป็นท่อนไปตัดเป็นท่อนซะจังซี่เนาะค่ะเห็ดมันก็เลยบ่มีเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากแล้วมันมีโตอันนั้นนะคะพี่น้อง โตอีหยังโตอัน ที่มันเจาะไม้นะคะพี่น้องเป็นคือจังกุดจีหั่นบ่โตมันคือจังใดก็บ่รู้ก็จะเอิ้นตัวบักเนาะ เจาะต้นไม้เขาเจ้าก็ตัดมากองไว้ถ้าขายค่ะพี่น้องพอถึง ปีนึงจังซี่เขาเจ้าก็ไปคอนเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนไปบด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 ขายเนาะค่ะเนาะพวกอัน เขาเอิ้นว่าขี้หลอกขี้เลื่อยเขาเจ้าก็บ่จงไว้ได้ค่ะพี่น้องขี้หลอกขี้เลื่อยเขาเจ้าก็ไปขายเบิดเนาะค่ะเนาะพวกเย้าก็บ่มีบ่อนสิไปหาเห็ดนางรมคือเพิ่นดอกค่ะแต่ว่าทางเดนมาร์กนี่โอ้ยเย้าอ่อนซ้อนแต่ตอไม้เพิ่นเนาะค่ะว่า10คนโอบก็บ่มิดเนาะค่ะตอไม้เพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มีหม้องเก็บเห็ดนางรมหลายเนาะค่ะทางเดนมาร์กเนาะจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องส่ำนี้เนาะค่ะต้องกราบขอบพระคุณพี่เก๋ได้หลายเนาะค่ะที่ย่านตะนองบ่ได้กินเนาะค่ะผักหญ้า อันคบกับพี่ไม่ต้องกลัวอดพี่พากินหญ้ากินผัก <laughs> เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณพี่เก๋หลายๆค่ะที่ฮักน้องฮักนุ่งยังฮักน้องคือจังน้องผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะต้องขอบพระคุณพี่เก๋หลายๆเนาะค่ะเย้ากะ ฮักเพิ่น ส่ำแม่ผู้หนึ่งเนาะค่ะเชื่อเพิ่นทุกอย่างบ่ว่าเพิ่นสอนอิหยังเย้าก็เชื่อเพิ่นทุกอย่างเนาะค่ะเพราะว่า เจ้าโทรคุยกับเพิ่นซุมื้อแล้วก็ เย้าเวลามีความทุกข์อีหยังหรือบ่เข้าใจอีหยังเย้าก็สิโทรไปถามเพิ่นเนาะค่ะก็เย้าก็เป็น นับถือเพิ่นคือจั่งแม่ผู้หนึ่งเนาะค่ะเพราะว่า ให้เป็น แม่เย้าอีหลีนั่นเย้าบ่ได้มีปานนี้เนาะค่ะเย้าบ่ได้ ปรึกษาเพิ่นคักปานนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ คลิปนี้เนาะค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่เก๋อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเว้าไปก็ซึ้งเนาะค่ะซึ้งในน้ำใจของพี่เก๋เนาะค่ะซึ้ง สุดๆเนาะค่ะที่ ยังมีคนฮักเย้าเนาะค่ะเพราะว่าเย้าก็อยู่จนเฒ่าปานนี้แล้วเนาะค่ะเนาะเย้าอยู่จนเฒ่าปานนี้เย้าก็หัวแต่เคยเห็นคนแรกนี่แหละค่ะที่ให้ความฮักเย้าโดยเต็มที่เห็นหยังก็ย้านแต่น้องบ่ได้กินเนาะค่ะเนาะย้านแต่เย้าบ่ได้กินเห็นเย้าใส่เสื้อผ้าก็ย้านแต่เย้าหนาวเนาะค่ะเราก็ หาเก็บเสื้อผ้าบ่แม่นเก็บเสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้าที่คนรวยให้มาเสื้อผ้าที่แม่ย่าลูกหลานเพิ่นซื้อมาให้แม่ย่า แม่ย่าเพิ่นก็บ่ได้ใส่เพิ่นก็ไปเก็บไว้ของผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะเห็นเสื้อผ้าหลายๆก็ไปเก็บไว้เก็บไว้บัดทีนี้เพิ่นก็เลยไปเว้าสู่แม่ย่าฟังเนาะค่ะว่า มีคนคนหนึ่งเป็นคนเมืองไทยเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาอยู่เพิ่นบ่ค่อยมีเสื้อผ้ากันหนาวใส่เนาะค่ะเพราะว่ามันก็เป็นช่วงโควิดนำเนาะค่ะสาก็เฮ็ดงานบ่ได้ไปไสเนาะค่ะเดือนหนึ่งก็บ่ได้รถเอาออกจากบ้านพอ3เที่ยเนาะค่ะเนาะเดือนหนึ่งก็พากันไปซื้อเนาะกินอยู่แค่เดือนละเทื่อเนาะค่ะพี่น้องก็เลยบ่ค่อยได้แต่ว่าช่วงนี้ก็คือว่าร้านหยังก็ปิดเบิดเนาะค่ะตั้งแต่ ปิดน็อกดาวน์ครั้งแรกแล้วเนาะค่ะเนาะ จนว่าเฒ่าๆตอนนี้ก็คือหลายๆร้านก็ นั่นไปเนาะค่ะเนาะเจ๊งไปเนาะค่ะเนาะก็ อยากได้ พวกต้นไม้ก็ไปบ่ได้เนาะค่ะอยากได้ไม้มาเสียบต้น ต้นถั่วกะไปบ่ได้เนาะค่ะ เขาเจ้าปิดเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่เก๋ ขอบพระคุณพี่น้องป้องปายที่เข้ามาให้กำลังใจเย้าเสมอมา แล้วก็ขอบพระคุณทุกทุกท่าน ขอบพระคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่ฮักเย้า ฮักน้อยๆ แต่ขอให้ฮักเย้าโดนๆ เนาะค่ะ ถึงแม้ว่าเย้าสิตอบคอมเมนต์ช้า หรือว่าเย้าบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะค่ะพี่น้อง ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเย้าเสมอมาเนาะค่ะ ผู้ให้กำลังใจอยู่ข้างหลังเนาะค่ะ มาเบิ่งกะบ่เมนก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกคือกันเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบายจ้า